ขอเสียงปรบมือดังให้กับโชว์พลุของเราครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ Welcome to twenty twenty-four, ladies and gentlemen. This is Amazing Thailand Countdown. Thank you so much. Have you had a great time tonight? Yes, I'm sure you have.
Yes。那欢迎大家来到我们二零二四年新年快乐，龙马精神。那主要呢，今天呢，算是我们可以手牵手、心连心，共同创造属于我们的美好瞬间，更多精彩的未来。
ได้เลยครับผมก่อนที่ผู้บริหารแล้วก็ศิลปินจะลงเวทีครับ
ค่ะ
ขออนุญาตเชิญให้อวยพรนะฮะทุกท่านที่อยู่กับเราที่นี่สักเล็กน้อยครับเริ่มจากพี่แบมแบมแล้วกันนะครับผม
โอเคครับผม ก็เอ่อก่อนอื่นเลยนะผมอยากจะเอ่อสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผมขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้ที่ไอคอนสยามนะครับผมยังไงก็ปีหน้าครับหวังว่าจะเป็นปีที่ดีมากขึ้นสำหรับทุกๆคนในที่นี้นะครับผมเอ่อปีหน้ายังไงเดี๋ยวเอ่อพวกเราทุกคน <laughs> จะกลับมาเจอกันอีกอีกรอบหนึ่งนะครับผม
แน่นอนครับ
ครับ
นี่คือคำอวยพรนะฮะจากคุณแบมแบมนะครับผมส่วนคุณมาร์ค could you say something to uh, everyone here for the new year?
Yeah, uh, I, I want to wish everybody a happy new year. And uh, thank you, Icon Siam, for that amazing fireworks show. Um, I'm sure we all appreciate it very much. And uh, thank you for having all of us uh, here tonight. And uh, yeah, wish everybody a blessed twenty twenty-four.
Thank you so much. ยุกยอมครับ Could you say something to your fans here today?
여, 여, 나오, 이거 나오네. 어, สวัสดีปีใหม่ครับ รักนะจุ๊จุ๊บอากาเซ
แค่นี้ก็สุดยอดครับ ซีกับนูนิวครับผมเชิญอวยพรทุกท่านครับ
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนก็ขอให้ปีหน้ามีแต่ความสุข แล้วก็มีสิ่งสวยงามพลังบวกตลอดทั้งปีเลยครับผม
ครับผมก็สวัสดีปีใหม่ Happy New Year 新年快乐คร
ขอับคุณนะคะ
บ
มาฝั่งนี้บ้าง Three Man Down ค่ะ คนไหนเป็นตัวแทนดีคะ
ครับก็สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ทุกๆท่านนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็สุขภาพจิตใจแข็งแรงด้วยนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอเชิญผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จากทางไอคอนสยามสักท่านหนึ่งได้ไหมครับผม
耶，谢谢。
เชิญครับ
ขอเรียนเชิญครับ
โอ้โหนี่ไมค์แบมแบมเลยนะครับ
ว้า
จะจะร้องร้องเพลงด้วยเลยไหมครับ
ว
ครับก็จะขอให้ปีใหม่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ จิตใจแจ่มใสนะครับ แล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรค แล้วก็ให้ทุกไปได้ด้วยดีนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับนะครับ
ขอบคุณมากครับผม Thank you so much to everybody on the stage. ขอบพระคุณมากครับทุกท่านครับขอบคุณ
ขอบคุณมากคร
ขอบพระคุณทุกท่าน
ทุกท่านนะครับผม
ับ
นะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีก
ขอบคุณมากครับ Thank you so much, guys.
ครั้งหนึ่งให้กับทุกท่านค่ะ
Thank you, guys.
掌声鼓励给他们，谢谢大家，谢谢，ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับเชิญลงได้เลยครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะคะ
โอ้โห
สวัสดีปีใหม่
Happy New Year. Have a
นี่
ครับ
very happy New Year.
คือเขาดาวที่เรียกว่าสุดยอดประทับใจครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอบคุณน้องสองท่านนะครับผมน่ารักมากครับ
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ
ศิลปินสามท่านนี้ครับ ยังคงอยู่กับเรานะคะถ่ายรูปหนึ่งรูป โอ้โห
เดี๋ยวจะมีโชว์สุดพิเศษเป็น
นี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณมาก
ของขวัญพิเศษใช่ไหมคะคุณแมทธิว
สวัสดีปีใหม่ครับ
มีอีกแน่นอนครับ อย่าเพิ่งไปไหนครับ
สวัสดีปีใหม่ครับขอบคุณมากครับ
ความมันของเราครับยัง
สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ครับ
อยู่ไปเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวไว้เจอกัน
ค่ำคืนนี้ฮะเขาดาวกันไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ Happy New Year ไว้เจอกัน
นะฮะจัดไปครับให้เวลาถ่ายรูปไปนิดนึงฮะเดี๋ยวแป๊บนึงผมก็จะแวะไปสักหนึ่งรูปด้วย
ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มาร่วมกันนับถอยหลังเขาดาวไปพร้อมๆกัน เมื่อครู่นี้พลุสวยมาก
สวยมากๆจริงครับ
สวยแบบ breathtaking ลืมหายใจจริงๆ
แล้วก็มีดีไซน์มีทีมด้วยนะครับผม
ค่ะ
ใช่